โอเค
กับเพื่อนเป็นรู
ปาเพื่อนเปิดคลิปแล้วนะ เริ่มเถอะ มา โอเค แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง Battle Cat EZ Thailand ซึ่งอาจจะเบื่อหน้า Roblox นิดๆน้อยๆแล้วก็ <laughs> ตายแล้ววันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนด้วยสังเกตจากมุมจออะ เออกดออกก็ได้มันจะได้ไม่ต้องลกตาคุณผู้ชมนะโอเค ปาล์มเธอทำอะไรอยู่
อ่ะสวัสดีนะกำลังยิงอยู่
ทักทายคุณผู้ชมด้วย ทักทายคุณผู้ชมหน่อย อย่าทักทาย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไม่มีช่องไงได้โปรโมทให้ไง โอ้ยดูมันโดนยิงเลยเลยเพื่อไปขอไปเปลี่ยนปืนไม่ได้เลยพวกนี้ คุณผู้ชมน่าจะเบื่อ Roblox โคตรเลยเชื่อไหม ส่วนใหญ่เขาไม่ชอบ Roblox กันเลยอ่ะก็แบบคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมว่า Battle Cat มันไม่มีระบบออนไลน์เนาะเข้าใจซะคุณผู้ชม มันเล่นแบบนี้ไม่ได้มันแบบ multiplayer นั่นแหละ แป๊บหนึ่งขอเวลาเปลี่ยนปืนแป๊บไอ้และนี้ก็จะRed vs Blue เนาะ ชื่อ map ที่เขียนให้ลิงก์ map เนาะ อ๋อแล้วก็ช่วงนี้จะทำเกี่ยวกับQ&A ด้วยนั่นเองเนาะเป็น part แรกเนาะเพราะว่า ช่องเราก็ดำเนินมาเกือบถึง 500 ผู้ติดตามแล้วนั่นเองเนาะก็น่าจะทำเป็น Q&A หน่อย ปาล์มอย่างเงียบนะเหงา
ไม่เกี่ยว
ทำอะไรเลยนะจ๊ะ นี่แน่ ผมอยู่ทีมสีฟ้าแล้วก็ส่วนของเพื่อนผมก็จะอยู่ทีมสีแดงเนาะสังเกตจากชื่อ ชื่อของเพื่อนผมก็จะเป็นสีแดงเนาะเอ้ยสีฟ้าไอ้โง่ เฮ้ยโดนโดนโดนช็อตกัน <laughs> โอ้เจ็บนะเจ็บนะ โอเคคุณผู้ชม เราจะแบบสแปมไปที่ฐานของเพื่อนเราเนาะ นั่นนะออกมาแล้ว เห็นโลกไกลโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน <laughs> ปามหัวร้อนแน่ โอ้ <laughs> ตายแล้ว GG easy <laughs> พูดคุยอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยก็ได้นะปาล์มอย่างเงียบเผื่อคุณผู้ชมเขารำคาญ <laughs> รำคาญแบบโอ้โหนี่มันเล่น แบบเล่นกับ AI เปล่าพี่แบบนั้นอ่ะเออ เล่นเหมือนกับเล่นกับฟ้าใสอะในแอปไอเลขาเสือเถือ <laughs> จำได้เลยเงียบๆเลยนะ มา อยู่ไหนเพื่อน เอา <laughs> ยิงโดนเพื่อนตัวเองแล้ว อ๋อ ยิงมือ snipe อยู่นี่เอง ไอ้มือ snipe นี่ไง ยิงมือ snipe ดีเลย
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยปืนรัวปืนรัวเลย ผมไม่ค่อยใช้ rocket launcher คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ คือแบบเอาไว้ประดับเล่นอะ คือเอาไว้ดูเล่นอะคือแบบไม่ใช้เลย แต่มันแรงนะ rocket launcher นั่นแหละโอ้โห โอ้โห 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 โคตรเจ็บเลยคุณผู้ชม คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานมากเพราะว่าแบบ คือเข้าใจใช่ไหมคือแบบคุณภาพของ Roblox กับ Battle Cat มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะเลยแหละ โอเคเนาะ อ่ะ ปาล์มเธอตายกี่รอบแล้ว ตอบด้วย please ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
โอ้ตาย
เออ
ตายหลายรอบแล้ว
นึกว่าจะเพื่อจะตอบว่าแบบ เธอหันเน็ตไม่ดีหรือเปล่า ตอนนี้ห้องผมก็เปิดแอร์อยู่นั่นเองเนาะเป็นคลับ <laughs> โคตรหนาว ฮ่าฮ่า มือ snipe อ่ะไม่คือมือ snipe น่ากลัวนะคุณผู้ชมผมบอกแค่นั้นแหละ เอา นี่เพื่อนผมออกจากเกมป่ะเนี่ยเหลือเลยเนี่ย เอา ฮัลโหล อยู่ปะปาล์ม
ปล่อยแล้ว
เออ มันค้างเหมือนกันนะ Roblox อะคือมัน คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคือแบบ The Battle Cat มัน
เพื่อนเพื่อนเกมค้างเพื่อนออกจากเกมเข้าใหม่
อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย Roblox มันจะแบบ multiplayer ได้ก็จริงแต่แบบ ค้างบ่อยเกิน บางทีก็เน่าอีก <laughs> มันไม่เหมือน Battle Cat ที่แบบคุณภาพมันจะดีกว่า แต่ข้อเสียก็คือ single player เนาะ เอาทำไมยิงตรงนี้มี damage เข้าด้วย อ๋อ ยิงทะลุกำแพงได้นี่หว่า อ๋อยิงโดนเพื่อน โอ้โหยิงโดนเพื่อนตัวเองชั่วมาก คุณผู้ชมเห็นไหมช็อตเมื่อกี้ โอเค เต็มเต็มเพื่อนขอโทษ ขอโทษ ไม่ตั้งใจจะยิงใส่ปาล์มแบบโดนเพื่อนเขานะคุณผู้ชม
เด็กตายแน่
มือ snipe ก็แย่แบบ คือคุณผู้ชมข้อเสียของไอ้ map Red vs Blue ด่านนี้ก็จะเป็นแบบ มันสามารถยิงทีมเดียวกันเองได้เนาะก็เท่ากับว่ามันจะมีพวกกบฏอยู่ด้วยนั่นเองเนาะแบบฮ่าฮ่าเจ้า loser แกยิงไม่เก่งฉันจะฆ่าแกฮ่าฮ่าไม่อยากอยู่กันในทีมแบบมันนะเออ โอ้โห นรกไก่ เอ๊ะ <laughs> เพื่อนฉัน <laughs> ปาล์มชื่อเธอมันสะกดว่าอะไรหรือว่าเป็นคำมั่วๆคือแบบมั่วๆแค่จะเข้า Roblox ได้หรือว่าแบบมีความหมาย โอเค ชื่อว่าก็มั่วๆขึ้นต้นตัวแรกว่าดีเจก็แบบมีความหมายแล้วแหละเออ Nice โอ้โห เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลือดครึ่งเลย มือสะ
พวกกบฏ
เออตาย ใช่โดนพวกกบฏ พวกกบฏใช่ใช่ใช่เพื่อนสู้ๆ คือผมก็ไม่แน่ใจนะอ๋ออันนี้คือแบบเอาไว้ดูสีใช่ไหมว่าตัวเองอยู่สีไหนโอเค ซึ่งผมกับปาล์มก็แทบไม่เคยอยู่สีเดียวกันสักครั้งเลยเนาะทั้งชีวิต ปาล์มเรามีอะไรคุยเล่นกันเนี่ย เอ๊ะ ไอ้เพื่อนกบฏ ไอ้สับปะรด ระงับสติเอาไว้ปาล์ม ฮัลโหล โอเคไม่ต้องกังวลนะคุณผู้ชมคือเพื่อนผมมันก็เน็ต เน็ตมันไม่ได้ดีเข้าใจไหมคือแบบ เน็ตคนไทยใจดีเนาะ พูดแบบนี้เราอยากพูด เอาปาล์มตายตายตายแล้ว เอา นั่นไงนี่ ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับRoblox เล่นกับเพื่อนก็จะไม่ค่อยที่จะนานมากเนาะเพราะว่า อย่างน้อย10 นาทีอะเพราะว่าแบบ มันไม่ใช่ Battle Cat ไงเพราะคนส่วนใหญ่จะไปดู Battle Cat ใช่ไหมอะอันนั่นแหละ โอเค เพราะส่วนใหญ่มันดู Battle Cat อยู่แล้ว ช่องผมมัน Battle Cat Easy Thailand ไงเออ เข้าใจด้วยปาล์มเธอไม่ทำช่องเหรอ ฮะ <laughs> เดี๋ยวพอประมาณถึง10 นาทีก็หยุดได้แล้วนะเดี๋ยวพอเพื่อนบอกหยุดก็พอแล้วก็ไปปิดคลิปไปเถอะนะเพื่อน <laughs> เอาทำไมคนนี้ทีโพส เฮ้ยคนนี้มันค้างกว่าเนี่ยเอื้อ ไหนเธอปาล์มเพื่อนรู้ว่าเธอซ่อนไว้สักที่นึงแหละ โอเค โอ้ย <laughs> มา คือปาล์มเธอสามารถดูในคลิปได้นะว่าเธอโดนเพื่อนฆ่าตายกี่ครั้งเนาะ เอามีมือ snipe ด้วยนี่หว่าโอเคทีมเรามีมือ snipe ครับคุณผู้ชม คือเอาชีวิตจริงนะเปรียบเทียบคือsniper กับ shotgun อะไรดีกว่ากันก็ คือเอาดีๆนะสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเห็น ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าที่เยอรมันจะกลัว shotgun อย่างรุนแรง ปาล์มช่วยบอกเลยเรื่องนี้เพื่อนไม่เก่งทหาร จริงไหม Hello บอกเลยเด็กมันไม่ดีคุณผู้ชมเข้าใจด้วยมัน จริงไหม สมัยสงครามโลกครั้ง
อะไรอะ
ไอ เขาเรียกอะไรละไอเยอรมันน่ะกลัวไอ shotgun ของอเมริกาจริงไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอะเชฟสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกัน
เอาเมื่อมือนะ
shotgun เถื่อนมากเพื่อนเห็นแล้ว shotgun ยิงได้รัวๆลองคิดดูอะ <laughs> โคตรเถื่อน
มันยิงออกมาเป็นลูกวงกลมอ่ะ
แล้วมันยิงวงกว้างมากเลยอะ
มันเจ็บมาก
เออโคตรเถื่อนแม่งสมัยก่อน shotgun เถื่อนมาก <laughs> ถึงกับขั้น
เกมค้างอีกแล้ว
โอเคปาล์มเพื่อนว่าเรารีบปิดคลิปกันเถอะถ้ามันยังค้างขนาดนี้ โอเคปาล์ม ก็ในส่วน <laughs> ปิดคลิปเลย <laughs> ถ้ามันค้างขนาดนี้ โอเคในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคุณผู้ชมก็ ใช่แล้วเนาะคลิปนี้ถึงมันไม่ใช่ The Battle Cat แต่ก็มาอัดเล่นๆเพื่อสนุกสนานนั่นเองเนาะ แล้วก็ใช่แล้วตามที่ผมบอกก็ สามารถถามQ&A ได้เองเนาะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นใน Roblox สามารถถามเกี่ยวกับ The Battle Cat ได้เองเนาะหรือว่าถ้าแบบ ไม่อยากถามใน Roblox เดี๋ยวผมค่อยทำเป็นคลิปสรุปไป ใน The Battle Cat อะไรใครยังเนี่ย <laughs> จะปิดคลิปแล้วแท้ๆโอเคเนื่องจากเรามีเพื่อนแล้วก็ แขกรับเชิญเลือดเองแล้วก็ ปาล์มเธอปิดคลิปให้เพื่อนหน่อย
ไอ้ก็สวัสดีพูด
ปิดคลิปปิดคลิปไม่ใช่เปิดคลิป
วันนี้ก็จบคลิปไม่เท่านี้นะทุกคนนะบ๊ายบายนะ
โอเค คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยกับคุณภาพเสียงที่กากมาก โอเค bye ไอ้เสาไรเฟิลยังไงหัวนี่เลยไอ้นี่เลย ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไอ้เพื่อนกบฏ bye อย่าลืมเนาะมี Q&A ด้วยนะสำหรับ part นี้ ก็เดี๋ยวจะมีเป็นสอง part เนาะเดี๋ยวผมจะทำQ&A พิมพ์ลงในRoblox แล้วก็ใน The Battle Cat เนาะ เอ๊ะ หน้าไม้เหรอเพื่อน <laughs> bye.